ธีรศรีนะครับขอบคุณท่านนวัฒน์ภูมิสูตรท่านรองนายกองค์การตำบลศรีภูท่านบำรุงทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ทุกท่านนะครับก็ งานบุญงานกุศลช่วงนี้ออกพรรษาจะมีงานบุญงานกุศลนะครับส่วนมากจะเป็นงานทอดกฐินสามัคคีทุกๆชุมชนโคกกลางบ้านเรานะครับชุมชนโคกกลางมีสามหมู่นะครับหมู่หกหมู่คำไผ่ธรรมจันทร์มีอยู่ห้าวัดนะครับก็เลือกเลือกหมุนเวียนกันไปนะครับก็โคกกลางก็มีอยู่สามวัดก็พอดีนะครับ
ว่าลาบปอยครับได้ยินข่าวว่าได้หนังสือกับมาคือเก่าเพิ่นก็
ครับ ครับดีใจหลาย ครับขอให้เป็นหนังสือต่อไป อย่ามาห่วงน้ำนะ โอ้
ครับ พ่อแม่พี่น้อง บ้าน บ้านโคกลาง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเมื่อนี้นะครับเป็นบุญ สูงอายุนะครับ ตัวแทนของพ่อของแม่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผู้นำ หมู่บ้านของเรานะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านลงไปจนไปฮอดลูกบ้านเปิดทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณนะครับไปทั้งนะครับบวาสิเป็นนะครับไอศครีมครับทางเจซีนะครับเมื่อเช้านะครับไอศครีมสามถังนะครับให้กับพี่น้องในชุมชนช่วงนี้นะครับก็มีลูกสาวทาง กับแม่แก้วนะครับบ้านสามแยกนะครับเพิ่นนำนะครับอยากให้ลูกให้เต้านะครับบริการส่วนใด
เต้นว่าเป็น เยี่ยละสี่ร้อยห้าร้อยแต่ข่อยบอกว่าผ่านข่อยก็ยัง ว่าได้เดือนมาเนี่ย
หยุด เออ นี่ก็ไปเลย เอาประนมมือเลย เอาคนกา
สู่อ้ายเพิ่นนะครับอ้ายเพิ่นเก่งครับนะครับเพศตรงข้ามอยู่อย่าไว้วางใจนะในส่วนนี้นะครับไว้วางใจได้แต่อีพอร่องกับอีพอท่านี่ล่ะไว้วางใจเพิ่นโลดเพศยังบ่เป็น สบายพอท่าเลยดีถึงจะได้เห็นอินโบและอันไก่เพราะท่านได้กินง่าย ฉะนั้นแล้วนะครับเรามาระวังเป็นบางท่อนนะครับที่พอหลวง
ออกที่ สาธุพุทธคุณทั้งธรรมจังทั้งอารมณ์มาเป็นโอสถงหงทางวันคุณอยู่ในโลก
นะครับวันนี้สิบเบาลายนะครับแต่ว่า ครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับชุมชนครับโคกกลางนะครับพี่น้องร่วมบุญนะครับบ่ว่าสิเป็นชุมชนอื่นๆครับซึ่งได้รับเกียรตินะครับอันสูงยิ่งนะครับจากครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับพร้อมคณะ ครับเมื่อนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นนะครับเจ้าภาพครับทางด่านผกนะครับเปิดงานนะครับคุณชวันนท์นิวแมนนะครับเพิ่นให้โอกาส
เป็นผู้ที่มี ความ พัฒนา ในการหมู่บ้านนะครับใน
ครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือไหนครับทีมผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านนายกขอบคุณท่านสจ อาทิตย์ธีรศรีนะครับ ขอบคุณท่านนวรัตน์ ภสูตรท่านรองนายกองค์การตำบลศรีภูท่านบำรุงทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ส่วนที่รักน้องยังรักยังห่วงถึงพี่จะลวงให้ช้ำส่วนแค่ไหน ถึงจะหลอกให้ชอบช้ำเพียงใด เจ็บปวดแค่ไหนน้องทนได้คนนี้ ยามเมื่อพี่จากไกลไปมีเมียใหม่สุขใจน้องเยอะ ยามผิดหวังกลับมา น้องยังคอยเตือนคอยพี่เหมือนเดิมยังคอยถ่ายสิกลับขึ้นมา ขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่มีบัตรบัตรใจสามีเรื่อยมา วันนี้ขอพี่หน่อยต้องเรียกบ่อยๆไปบอกคุณนามาเต้นนานให้มันได้พอชีวิตชีวาได้ช่วงช่วยให้แม่คนน้องเพื่อนมาควรคุณแม่ปวดหัวหัวด้วยมาเต้นนานแล้วไม่ต้องคนเจ็บปวด ด้วยด้วย สาวผู้เพิ่มที่น้อย สาวผู้เพิ่มที่น้อยแล้ววันนี้นะ จะทำอย่างไรจะเต้นนานให้มันสุขใจขออภัยเอออามีนา ให้อะไร ให้คนที่สุขใจ กำลังมา ลูกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายยังไงอย่างไร ไม่มีหันแม่ก็คือสุขใจ จนตัว ตั้งแต่ออกงาน ยังบันไม่